เรานั่งอยู่บางทีก็คิดในใจของเราอยากแต่จะให้มันสงบทำไมมันไม่สงบมันไม่สงบสักที เราคิดแต่จะให้มันสงบแล้วมันจะสงบได้อย่างไรเพราะเราไปคิดมัน ถ้าเราไม่คิดเนี่ยมันถึงจะสงบได้ จิตที่คิดคือจิตที่ไม่รู้ จิตคิดมันไม่รู้อะไรเลยเนี่ย พอไม่รู้มันก็ไม่หยุดคิด พอหยุดคิดถึงจะได้รู้เนี่ย เราต้องรู้จักเรา ต้องเจริญปัญญาอย่างนี้ ถ้าเราเสียสละอย่างนี้ทุกคนก็รักเรา ถ้าเรามีศีลดีๆคนมีศีลดีๆเขาเรียกว่าเป็นคนมีระเบียบวินัย คนมีศีลดีๆคืออันไหนไม่ดีไม่คิดอันไหนไม่ดีไม่พูดอันไหนไม่ดีไม่ทำ ถึงเวลาทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ รู้จักตรงเวลา ปรับตัวเข้าหาเวลา เรียกว่าเป็นคนดีคนมีศีล ถ้าคนสติไม่ดีสมาธิไม่ดี ก็เพราะเราคอนโทรลตัวเองไม่ได้ เหมือนหลวงพ่อกัณหาเนี่ยบวชมา53ปี หลวงพ่อก็ไม่คิดอย่างนั้นไม่พูดอย่างนี้ไม่ทำอย่างนี้ก็อยู่อย่างนี้ อย่างหลวงพ่อฉันกับข้าวเจ ไปไหนก็ฉันเจ ถ้าไม่มีเจหลวงพ่อก็ไม่ฉันอะไรตายก็ช่างหัวมัน ถ้าหลวงพ่ออ่อนแออย่างนี้หลวงพ่อก็เป็นคนไม่มีศีล คนเราต้องเสียสละ ทำอย่างนี้เขาเรียกว่าเสียสละ เราทำอย่างนี้เราก็มีความสุขเพราะเรามาหยุดตัวเอง เมื่อหยุดแล้วก็จะหายเหนื่อย เหมือนกับเรา ทำแกงหม้อใหญ่ๆนี่แหละ ต้องยกลงให้มันเย็น เราไม่ต้องไปใจร้อน มันก็จะเย็นของมันเอง เราไม่ต้องไปคิดอะไรไม่ต้องไปอยากอะไร เพราะคิดไปอยากไปมันจะทำให้เป็นคนบ้า เราก็ทำอย่างนี้แก้ที่ตัวเราเนี่ยหลายวันเราก็จะเย็นลง เหมือนพระที่ถือพระวินัยดีๆอย่างเคร่งครัด หลายวันหลายเดือนใจก็จะเย็น ไม่คิดไม่พูดไม่ทำ มันก็จะเย็นลงสงบลง เมื่อเราเจริญกรรมฐานอย่างนี้ ต้องอาศัยให้ติดต่อต่อเนื่องเนี่ย เหมือนกับมรณสติการระลึกถึงความตาย พระพุทธเจ้าถึงถามพระอานนท์ว่า คิดถึงความตายวันละกี่ครั้งเนี่ย พระอานนท์ก็บอกไปเรื่อยๆวันละ10 ครั้ง20 ครั้งจนกระทั่งถึง100 ครั้ง 1,000 ครั้ง พระพุทธองค์ก็ยังบอกว่ามันน้อยเกิน พระพุทธเจ้าท่านนึกถึงความตายทุกลมหายใจ พระพุทธองค์ได้ตรัสสรรเสริญ มรณสติว่า มรณสติคือการหมั่นระลึกถึงความตาย ที่บุคคลกระทำให้มาก คือกระทำบ่อยๆอย่างติดต่อต่อเนื่องเนี่ยย่อมมีผลใหญ่ อย่างลงสู่พระนิพพานเป็นที่สุด สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนี่ย ได้นิพนธ์ไว้ในหนังสือวิธีสร้างบุญบารมีว่า มรณสติกรรมฐานนั้น โดยปกติเป็นกรรมฐานของผู้ที่มีพุทธิจริต คือคนที่ฉลาด การใคร่ครวญถึงความตายเป็นการพิจารณาถึงความเป็นจริง ที่ว่าไม่ว่าตน และสัตว์ทั้งหลายเมื่อมีเกิดขึ้นแล้ว ย่อมเจริญวัยเป็นหนุ่มสาว เฒ่าแก่แล้วก็ตายไปในที่สุด ไม่อาจจะล่วงพ้นไปได้ทุกผู้ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนยากดีมีจน เด็กหนุ่มสาว เฒ่าแก่สูงต่ำ เหลื่อมล้ำกันด้วยฐานันดรศักดิ์อย่างใด ในที่สุดก็ทันกัน และเสมอกันด้วยความตาย ผู้ที่มันคิดถึงความตายนั้น จะเป็นผู้ที่ไม่ประมาทในชีวิต ไม่มัวเมาในชีวิต เพราะเมื่อคิดถึงแล้วย่อมเร่งกระทำความดีและบุญกุศล เกรงกลัวต่อบาปกรรม ที่จะติดตามไปในภพชาติหน้า ผู้ที่ประมาทมัวเมาต่อทรัพย์สมบัติยศศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่นั้นเป็นผู้ที่หลง เหมือนกับคนที่หูหนวกและตาบอด ซึ่งโบราณกล่าวตำหนิไว้ว่า หลง ลำเนาเขาป่า กูหาพอได้ยิน หลงยศอำนาจ ย่อมหูหนวกและตาบอด และกล่าวไว้อีกว่า หลงยศลืมตาย หลงกายลืมแก่ หลงผัวหลงเมียลืมพ่อลืมแม่ ความจริงก็มีให้เห็นอยู่ทุกวันนี้ ที่บางท่านใกล้จะเข้าโลงแล้ว ก็ยังหลงและก็มัวเมาในอำนาจวาสนาตำแหน่งหน้าที่ จนลืมไปว่าอีกไม่นานตนก็จะต้องทิ้งต้องจากสิ่งเหล่านี้ไป แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ตนได้หลงมัวเมาเฝ้าแสวงหาหวงแหนเกาะแน่นอยู่นั้น ก็จะต้องสลายไปพร้อมกับความตายของตน